บริษัท Martensite Corporation จำกัด วันนี้ได้ลงพื้นที่มาติดตั้งโซลาร์เซลล์ ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ขนาดติดตั้งโซลาร์เซลล์อยู่ที่ ห้า กิโลวัตต์นะครับ สามารถลดค่าไฟได้มากกว่า สามพัน บาทต่อเดือน อีกทั้งสถานที่แห่งนี้นะครับ เราได้ใช้อินเวอร์เตอร์ยี่ห้อหัวเว่ยนะครับ ซึ่งมีการรับประกัน สิบ ปี และแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีการรับประกันคุณภาพการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีเลยทีเดียวครับ